สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายธารลูกหนัง หากคุณรักวงการลูกหนังเราคือเพื่อนกัน ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง 10 โมเมนต์ความประทับใจนะครับของเมซุตโอซิลในสีเสื้อของ Arsenal กันนะฮะ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเมซุตโอซิลนะครับผมออกมาประกาศแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเลิกเล่นฟุตบอลนะครับผมแล้วก็ประกาศแขวนสตั๊ดซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนนะครับผมตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับเมซุตโอซิลนะครับผมถือว่าเป็น playmaker ระดับต้นๆของโลกเลยนะฮะ ซึ่งนั่นจึงทำให้แฟนบอลทั่วโลกมากมายนะครับผมหลงรักชายที่มีชื่อว่าเมซุตโอซิล งั้นวันนี้ช่องสายธารลูกหนังของเรานะครับจะนำไปดู 10 โมเมนต์นะครับผมความประทับใจในช่วงที่เขาอยู่ Arsenal กัน และหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผม โดยมาเริ่มที่โมเมนต์แรกกับวันเซ็นสัญญานะฮะ เรียกได้ว่าไม่มีแฟนๆ Arsenal คนไหนนะครับผมลืมดราม่าของวัน deadline ของตลาดนักเตะปี 2013 ได้แน่นอน เพราะว่า Arsenal นะครับผมตกเป็นข่าวนะครับว่ากำลังพยายามคว้าตัวนะครับผมเมซุตโอซิลออกมาจากเรอัลมาดริดซึ่งในตอนนั้นนะครับผมตลาดนักเตะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะฮะและก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับผม Arsenal นะครับก็กำลังเตะในเกมลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์นะครับซึ่งหลังจากที่เกมลอนดอนดาร์บี้ได้จบลงเนี่ยแฟนบอล Arsenal หลายคนนะครับผมก็มารวมตัวกันที่หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียมก็เป็นรังเหย้าของ Arsenal นะฮะซึ่งพวกเขามารวมตัวนะครับผมเพื่อรอลุ้นว่าข้อตกลงเนี่ยจะสำเร็จด้วยดีไปหรือเปล่า ในขณะที่เวลา deadline ก็นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะฮะและในที่สุด Arsenal ก็ประกาศนะครับผมว่าได้บรรลุข้อตกลงนะครับผมกับราชันชุดขาวในการคว้าตัวโอซิลมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 42.4 ล้านปอนด์นะฮะ ซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนบอลที่อยู่หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยดีใจกันสุดเหวี่ยงกันเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เหล่าแฟนๆ Arsenal ดีใจกันสุดเหวี่ยงเนี่ย เพราะว่าในตอนนั้นนะครับผมเมซุตโอซิลนะครับถือว่าเป็น playmaker ที่หลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับผมจ้องติดตามแล้วก็จ้องเฝ้าดู และสุดท้าย Arsenal ก็สามารถคว้าตัวมาได้สำเร็จนะครับ ซึ่งนั่นจึงทำให้เหล่ากันเนอร์นะครับที่อยู่หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียมหรือว่าจะเป็นแฟนๆ Arsenal จากทั่วโลกเนี่ยต่างพากันดีใจฉลองกันยกใหญ่เลยนะครับผมในการคว้าโอซิลมาร่วมทีมได้สำเร็จ โมเมนต์ที่ 2 ประเดิมแอสซิสต์แรกในสีเสื้อของ Arsenal โดยเป็นเกมที่ Arsenal นะครับผมต้องเจอกับซันเดอร์แลนด์นะฮะซึ่งบอกเลยว่าการแข่งขันนัดนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันที่แฟนบอลทั่วโลกนะครับผมจับตาดูการเปิดตัวการเล่นครั้งแรกนะครับของเมซุตโอซิลให้กับ Arsenal ซึ่งเหลือเชื่ออย่างมากเลยนะครับโอซิลเนี่ยใช้เวลาเพียง 11 นาทีแรกเท่านั้นเนี่ยในการประเดิมแอสซิสต์แรกให้กับ Arsenal ซึ่งโอซิลเนี่ยได้รับบอลยาวของคีแรนกิฟทางฝั่งซ้าย ก่อนจะจ่ายบอลแบบ killer pass นะครับผมให้กับโอลิเวียชิรู ซึ่งชิรูนะครับก็รับลูกแอสซิสต์ของโอซิลนะครับจากนั้นก็ยิงเข้าไปอย่างง่ายดายนี่ก็เป็นการทำแอสซิสต์แรกนะครับของเมซุตโอซิลในสีเสื้อของ Arsenal นะครับก็ถือว่าเป็นลูกจ่ายแบบ killer pass แบบสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียว และมาถึงโมเมนต์ที่ 3 นะครับลูกยิงวอลเล่ใส่นิวคาสเซิลโอซิลนะครับผมทำประตูสวยๆมากมายนะครับตอนอยู่กับ Arsenal แต่ไม่มีใครลืมลูกวอลเล่นี้ได้แน่นอนนะฮะเป็นลูกยิงวอลเล่นะครับที่ทำได้ในเกมพบกับนิวคาสเซิลเมื่อเดือนธันวาคมปี 2017 โดยจังหวะนี้นะครับเริ่มจากลูกยิงของอเล็กซิส ซานเชสไปติดบล็อกกองหลังของนิวคาสเซิลนะครับผมและบอลเนี่ยเด้งกลับมาเข้าทางของโอซิลซึ่งหลายคนคงคิดว่าโอซิลเนี่ยคงเอาบอลลงกับพื้นนะครับผมเพื่อหาจังหวะการเล่นต่อ แต่ว่าโอซิลเนี่ยกลับทำสิ่งที่เหนือชั้นกว่านั้นนะครับด้วยการซัดแบบวอลเล่เต็มข้อนะผมเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างงดงาม ซึ่งนี่เรียกได้ว่าเป็นลูกยิงวอลเล่ที่สวยที่สุดไม่แพ้ลูกไหนๆเลยนะครับผม และยังเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำนะฮะของชายที่มีชื่อว่าเมซุตโอซิล โมเมนต์ที่ 4 ประตูแรกกับ Arsenal แฟนบอลทั่วโลกนะครับต้องรอคอยถึง 5 เกมนะครับกว่าที่จะได้เห็นประตูแรกของโอซิลนะครับผมในสีเสื้อของ Arsenal แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ โดยประตูนี้นะครับผมเกิดขึ้นในเกมกับนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2013 โดยอารอนแรมซี่นะฮะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษ และจากนั้นนะครับโอซิลก็ได้ยิงฮาล์ฟวอลเล่นะครับผมส่งบอลเสียบเข้ามุมตะข่ายไปได้อย่างสวยงาม ซึ่งประตูนี้ของโอซิลนะครับก็ช่วยทีมนะครับผมเก็บชัยชนะได้สำเร็จ เรียกได้ว่าต้องรอคอยประตูแรกของโอซิลในสีเสื้อ Arsenal ถึง 5 เกมนะฮะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าต่อการรอคอยนะครับ โมเมนต์ที่ 5 ทำลายแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเกมนี้นะครับ Arsenal นะครับผมต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยโอซิลนะครับผมได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากในเกมนี้ เพราะว่าเขานะครับผมมีส่วนสำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้ปีศาจแดงนะครับพ่ายแพ้แบบหมดท่า ถึงแม้ว่าอเล็กซิสซานเชสนะครับจะทำคนเดียว 2 ประตู แต่ว่าเพลย์เมคเกอร์ชาวเยอรมันคนนี้นะครับผมคือหัวใจของไอ้ปืนใหญ่ โดยโอซิลนะครับได้แอสซิสต์ให้ดาวเตะชิลีนะครับผมในประตูแรก และจากนั้นก็เป็นคนซัดประตูที่2นะครับผมให้แก่ทีม และนอกจากนี้โอซิลเนี่ยยังปั่นป่วนเกมรับของผู้มาเยือนได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ Arsenal นะครับเปิดบ้านถล่มปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปขาดลอยอย่าง 3-0 เลยนะครับผม ซึ่งในนัดนี้นะครับถือว่าโอซิลเนี่ยเป็นหัวใจหลักในการเดินเกมถล่มคู่แข่งเลยนะครับ โมเมนต์ที่ 6 ฤดูกาล 2015-2016 บอกเลยว่าฤดูกาลดังกล่าวนะครับเป็นฤดูกาลที่เมซุตโอซิลเนี่ยโชว์ผลงานส่วนตัวในสีเสื้อของ Arsenal ได้ดีที่สุดแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกไปถึง 19 ครั้งนะครับ โดยเป็นรองแค่เทอรี่อองรีนะครับผมที่เคยทำไว้เมื่อปี 2002 ถึง 2003 ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมมีความเฉียบขาดในการยิงประตูมากกว่านี้นะฮะจำนวนแอสซิสต์ของเมซุตโอซิลก็ต้องเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์ชาวเยอรมันคนนี้นะครับสามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ถึง 146 ครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้ได้นะครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นซีซั่นที่พีคที่สุดแล้วนะครับผมของเมซุตโอซิลในสีเสื้อ Arsenal โมเมนต์ที่ 7 ลูกยิงชิปข้ามหัวผู้รักษาประตู ลูกยิงแบบชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูต้องใช้เทคนิคและความนิ่งในการจบสกอร์ขั้นสูงนะครับแต่ว่าโอซิลนะครับผมจะทำให้เห็นเป็นประจำนะฮะและเขามักจะทำให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะครับซึ่งโอซิลนะครับผมมักจะทำให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในการชิปบอลเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้บอลเนี่ยข้ามตัวผู้รักษาประตู โดยอย่างเช่นในเกมเสมอกับลิเวอร์พูล 3-3 เมื่อปี 2017 นะฮะโอซิลนะครับผมได้ชิปบอลข้ามหัวซิมงมิโยเลเข้าไปอย่างเลือดเย็นนะฮะแม้จะอยู่ในบรรยากาศเกมที่กดดันนะครับแต่เขาก็สามารถทำออกมาให้เป็นเรื่องง่ายได้เลยนะครับผมโมเมนต์ที่ 8 ฟอร์มระดับโลกในเกมเจอเลสเตอร์โดยเมซุตโอซิลนะครับผมได้โชว์ฟอร์มใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบนะครับในเกมที่ช่วยให้ไอ้ปืนใหญ่นะครับผมแซงเอาชนะจิ้งจอกสยามได้ไป 3-1 โดยโอซิลนะครับผมเป็นคนทำประตูตีเสมอ และยังมีส่วนร่วมกับอีกทั้ง 2 ประตูด้วยนะฮะซึ่งทุกคนที่ได้ดูเกมนี้นะครับสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเมซุตโอซิลนะครับคือนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง โมเมนต์ที่ 9 นัดชิงชนะเลิศ FA คัพปี 2017 โดยโอซิลนะครับผมต้องรับมือกับนักวิจารณ์นะครับที่บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่โชว์ฟอร์มดีในเกมใหญ่ ซึ่งเป็นคำวิจารณ์ที่อยู่กับเขามาตลอดเลยนะครับจนในที่สุดนะครับผมเขาก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันไม่เป็นความจริง โดยโอซิลนะครับผมได้ลงเล่นเกมใหญ่มามากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนัดชิงชนะเลิศ FA คัพปี 2017 ซึ่งบอกเลยนะครับว่าโอซิลเนี่ยได้โชว์ฟอร์มเด่นในเกมนี้อย่างมากเลยนะครับจึงทำให้ Arsenal นะครับผมเฉือนเอาชนะเชลซีไปแบบสุดมันนะครับ2-1 แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับผมที่ลูกยิงช่วงท้ายเกมของโอซิลเนี่ยดันไปชนกับเสานะครับผมซึ่งนั่นก็ทำให้ไม่เข้า ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดมันเข้าเนี่ยมันอาจจะเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบของเจ้าตัวเลยก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับผมฟอร์มในเกมนี้เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นมิดฟิลด์นะครับผมที่คอยเดินเกมนะฮะจนทำให้คู่แข่งเนี่ยขึ้นเกมลำบากนะครับและมาถึงโมเมนต์ที่ 1 ลูกยิงสุดคลาสสิกในเกมพบกับลูดอกอเรส โดยโอซิลนะครับผมทำประตูที่สวยงามได้มากมายนะครับในช่วงเวลาที่ค้าแข่งกับ Arsenal แต่ว่าไม่มีประตูไหนนะครับผมถูกพูดถึงมากที่สุดเท่ากับประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลูดูกอเรสแล้วนะครับ โดยมิดฟิลด์ชาวเยอรมันคนนี้นะครับผมได้บอลหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูนะฮะ ซึ่งโอซิลได้โชว์เทคนิคนะครับผมยกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตู จากนั้นยังโชว์เทคนิคนะครับหลอกกองหลังอีก 2 คนจนหัวทิ่มเลยนะฮะ และจากนั้นก็ยิงเข้าไปแบบเหนือชั้นเลยนะครับ ซึ่งประตูนี้นะครับถือว่าเป็นประตูที่สวยที่สุดนะครับผมที่ได้รับการโหวตจากแฟนบอลนะครับผมของเมซุตโอซิลในสีเสื้อของ Arsenal แล้วนะฮะ ถือว่าเป็นการยิงแบบเหนือชั้นมากเลยนะครับและนี่ก็คือ 10 โมเมนต์ความประทับใจของเมซุตโอซิลในสีเสื้อของ Arsenal ซึ่งโอซิลนะครับถือว่าเป็นมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนนะครับผมที่โลกต้องจดจำอย่างแน่นอน ครั้งหนึ่งนะครับผมเขาเคยได้รับฉายาว่ามาตัวเดียวเสียวทั้งลีก และยังได้ฉายาว่า King of Assist ด้วยนะฮะ ซึ่งถึงแม้เขาจะประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นตำนานอย่างไม่ต้องมีใครสงสัยเลยนะครับ และตำนานที่มีชื่อว่าเมซุตโอซิลจะอยู่ในวงการลูกหนังตลอดไป แล้วก็อย่าลืมนะครับหากคุณรักวงการลูกหนังเราคือเพื่อนกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสายธารลูกหนังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย